ข้อหกนะครับพาพี่น้องที่เคารพมาชมขอบข้างของพระนางพญา อย่างที่บอกนะครับว่าขอบข้างนี้จะเป็น ดี เอ็น เอ ของพระ คือจะไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะพี่น้อง ไม่เหมือนกันนะครับจะต้องไม่เหมือนกันขอบข้างเหมือนไม่ได้เลยทั้งสามด้านเลย ถ้าเหมือนกันสององค์ขึ้นไปแสดงว่าเป็นพระ ปลอมที่ปั๊ม นะฮะออกมาจากอันเดียวกัน นี่แหละครับคือจุดสำคัญที่สุด และเอกลักษณ์ของขอบข้างเราจะเจออะไรขอบข้างเราจะเจอรอยครูด รอยครูด จากการปาดแล้วไปโดนเม็ดมวลสารที่เป็นเม็ดนะมันก็จะครูดครูดให้เป็นรอย นะครับ และรอยครูดเนี้ย มีมากมีน้อยไม่เป็นไร นะครับแต่ไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้ทั้งสามด้านถ้าไม่มีเลยเรียบปึ๊บไม่มีเลย มันน่าจะไม่เหมาะสมที่เราจะหยิบจับนะครับหรือเราจะเช่ามาเพราะอะไรถ้าธรรมชาติของเนื้อพระนางพญา จากเมืองสองแควเนี่ย แม่น้ำสองสายมาบรรจบกันก็จะมีเม็ดกรวดเม็ดทราย นะครับเป็นดินเมืองพิษณุโลกซึ่งจะต้องมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดแร่ พอเอามาทำเป็นเนื้อพระมันก็จะต้องมีมวลสารที่เป็นเม็ดพอปาดปุ๊บมันจะครูดแบบนี้นะครับจะต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับ แต่มันจะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวอย่างที่เรียนไปเห็นไหมครับมีรอยครูดต่างๆจะต้องไม่เหมือนกัน แล้วต้องเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับรอยครูด มากบ้างน้อยบ้างเห็นไหมครับไม่เหมือนกันนะพี่น้องครับเรามาลงกล้องดูเราจะเห็น ว่าความสวยงามความเป็นธรรมชาติแล้วก็ สิ่งที่เป็น ดี เอ็น เอ ของพระเห็นไหมครับ เนี่ยรอยครูดใหญ่เลยรอยนี้ปุ๊ดนะครับ แบบนี้ก็คือเม็ดมวลสารเนี่ยปาดครูดไปเลยไม่ได้คาอยู่ นะครับรอยครูด ตรงนี้ไม่โดนเม็ดมวลสารก็ไม่ได้ครูดเท่าไหร่เห็นไหมครับตรงนี้ก็รอยครูดเล็กๆนี่ครับ โอ้องค์นี้เนื้อ ละเอียดเนียนแน่นมากเลยนะพี่น้องครับเนาะ นี่ครับรอยครูด นี่ครับ เม็ดมวลสาร สำคัญนะครับสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็น คือธรรมชาติอ่ะ ต้องอ่านธรรมชาติธรรมชาติก็คือความแตกต่างที่ลงตัวพี่น้อง นี่ครับ รอยครูดก็ต้องเป็นธรรมชาติ นี่ครับเห็นไหม สวยไหมครับรอยครูด บางครั้งครูดมันก็ครูดไปไม่หมดมันก็มีเม็ดมวลสารที่คาอยู่นี่ครับ ครูดไปไม่หมดก็มีเม็ดมวลสารที่คาอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม คาอยู่อย่างเงี้ย นะคาอยู่นี่ครับ ครูดไปไม่หมด นี่แสดงว่าปาดแนวนี้นะปาดมาอย่างนี้ปุ๊บนี่ครับมวลสารมันเลื่อนจากตรงนี้มาตรงนี้ทำให้เป็นร่องโบเห็นไหมครับเนี่ยรอยครูดนี่ครับ เนี่ย นี่ครับรอยครูดเห็นไหม จะต้องมีรอยครูดเม็ดมวลสารไม่มากก็น้อย นะครับไม่มีเลยเนี่ยน่าจะไม่ เหมาะนะครับที่จะหยิบจะจับนะครับ แต่อาจจะเป็นไปได้ก็ได้แต่ว่าในชีวิตนี้นะครับที่ศึกษาพระนางพญามาเนี่ยยังไม่เคยเห็นพระนางพญาองค์ไหนที่ไม่มีรอยครูดข้างแม้แต่ครั้งเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นข้อสำคัญจุดหนึ่งนะครับและจะต้องไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะพี่น้องที่เคารพ